ลมเช้า พัดผ่านป่าไผ่เบาๆ เสียงใบไผ่กระทบกัน เหมือนเสียงกระซิบของธรรมชาติ ที่กำลังเล่าเรื่องบางอย่าง พี่กันนั่งสงบอยู่ริมลำธาร สายตาคล้ายมองทะลุสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น หน่องเดินเข้ามาด้วยสีหน้าขุ่นๆ เหมือนมีเรื่องคาใจอยู่เต็มอก พี่กันครับ ผมเจอคลิปอาจารย์คนหนึ่งครับ แกบอกว่าคนอื่นปฏิบัติผิด หลงทางหมด ดูถูกชาวบ้าน แล้วก็บอกว่าตัวเองตื่นรู้ที่สุด ผมรู้สึกแปลกๆครับ มันใช่จริงเหรอ พี่กันยิ้มบางๆ เหมือนรู้อยู่แล้วว่าบทเรียนวันนี้คือเรื่องนี้ น้อง คนที่ประกาศว่าตัวเองไม่หลง คือคนที่กำลังหลงมากที่สุดค่ะ น้องชะงัก ทำไมล่ะครับพี่ เขาก็ดูมั่นใจ ดูพูดเหมือนจริง พระเซนที่นั่งหลับตาอยู่ เปิดดวงตาช้าๆ สายตานิ่งลึกเหมือนเห็นทะลุทั้งคนพูดและคนฟัง น้อง ผู้ที่ต้องประกาศว่าคนอื่นหลง คือผู้ที่ต้องการให้โลกเชื่อว่าตนไม่หลง เสียงน้ำในลำธารไหลผ่านหินอย่างสม่ำเสมอ แต่คำนี้เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่หล่นกลางใจของหน่อง พระเซนพูดต่อ จิตที่ยังต้องเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตนเองสูง คือจิตที่ยังกลัวว่าตนต่ำ จึงต้องสร้างภาพสูงขึ้นมา ปกปิดความกลัวนั้น พี่กันพยักหน้า ยิ่งพูดว่าคนอื่นผิดมากเท่าไหร่ ยิ่งเผยให้เห็นว่าตัวเองยังถูกกิเลสลากมามากเท่านั้นค่ะ หน่องนิ่งไป เพราะเขาเพิ่งเข้าใจสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน งั้นคนที่ประกาศว่าตนสำเร็จ เขาก็ยังหลงอยู่เหรอครับอาจารย์ พระเซนตอบทันที ใช่ เพราะผู้ตื่นจริงไม่มีตัวตนให้สำเร็จ ผู้ตื่นจริงไม่ต้องบอกใครว่าเขาตื่น ผู้ตื่นจริง เห็นว่าทุกคนล้วนกำลังเรียนรู้ในแบบของตัวเอง น่องถอนหายใจ อาจารย์ครับ แล้วการหลงนี่มันแย่ไหมครับ คนเราหลงก็ผิดดิ พระเซนส่ายหน้าอย่างช้าๆ ธรรมะไม่ได้ห้ามหลง เพราะการหลงคือส่วนหนึ่งของการตื่น ถ้าไม่หลงก็จะไม่รู้ว่าหลงคืออะไร และจะไม่รู้ว่าตัวตนเกิดขึ้นอย่างไร พี่กันเสริมว่า หลงไม่ใช่ปัญหาคะนอง ปัญหาคือ คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองหลง แล้วเอาความหลงไปตัดสินคนอื่น หน่องจ้องลำธาร คล้ายเห็นภาพชีวิตตัวเองหลายช่วงเวลา ที่เคยคิดว่าตัวเองถูกที่สุด แล้วทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว พระเซนพยักหน้าเหมือนอ่านใจเขาออก การหลงที่ออกยากที่สุด คือการหลงว่าตนเองพ้นแล้ว เพราะมันมีความรู้สึกสูงส่งค้ำอยู่ และอัตตารูปนั้นคือเงาที่แข็งแรงที่สุดในจิต ป่าไผ่เงียบลง เหมือนทั้งธรรมชาติหยุดฟังช่วงสำคัญ ที่กำลังเปิดขึ้นในใจหน่อง พี่กันพูดประโยคสุดท้ายของชุดนี้ว่า ธรรมะไม่ใช่ที่ให้เราวัดคนอื่น แต่เป็นที่ให้เราดูใจตัวเองหน่องคะ คนที่ดูถูกคนอื่น แปลว่าเขายังไม่เห็นเงาในใจตัวเองค่ะ หน่องก้มหน้า แต่รอยยิ้มบางๆปรากฏที่มุมปาก เหมือนเขาเริ่มเห็นเงาของตัวเองชัดขึ้น เป็นครั้งแรก
หน่องยังนั่งเงียบอยู่ ราวกับคำพูดของพระเซนเมื่อครู่ยังสะเทือนอยู่ข้างใน เขามองลำธารไหลเรื่อยๆและพูดออกมาช้าๆ เหมือนคนที่เริ่มรู้ตัวว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกับใจตัวเองไม่น้อยเลย อาจารย์ครับ แล้วคนที่ชอบบอกว่าคนอื่นหลงเนี่ย เขารู้ตัวไหมครับ ว่าเขากำลังหลงอยู่ พระเซนส่ายหน้าเบาๆ ไม่รู้ตัวหรอกหน่อง เพราะถ้ารู้ตัว เขาจะหยุดเอง ผู้ที่หลงว่าตัวเองตื่นแล้ว จะไม่มีวันเห็นว่าตัวเองกำลังหลง เพราะเขาเชื่อภาพที่ใจเขาสร้างมากกว่าความจริง พี่กันเสริมว่า มันเหมือนคนที่ถือไฟอยู่ในมือค่ะ แต่บอกคนอื่นว่า เธอระวังจะโดนไฟนะ ทั้งที่ตัวเองโดนไฟลวกอยู่แต่ไม่รู้ตัว หน่องทำหน้าเหมือนกำลังเข้าใจอะไรบางอย่าง อ้าว งั้นที่เขาพูดว่า คนอื่นหลงหมด ยกเว้นฉัน คือเขาหลงตัวเองเหรอครับ พระเซนหัวเราะเล็กๆ แต่ไม่ใช่หัวเราะเยาะ เป็นหัวเราะแบบคนเห็นความจริงมานานแล้ว หน่อง การบอกว่าคนอื่นหลงทั้งหมด คือการสร้างโลกที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลาง และคนแบบนี้กำลังติดบ่วงที่ชื่อว่าผู้รู้มากที่สุด เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงนิ่งลึก แต่คมเหมือนใบมีดเซน ผู้รู้นี่แหละ คือมายาที่แข็งแรงกว่าผู้ไม่รู้เสียอีก เพราะผู้ไม่รู้ พร้อมจะเรียนรู้ แต่ผู้ที่คิดว่าตนรู้แล้ว ไม่เปิดรับอะไรเลย จึงออกจากความหลงยากที่สุด หน่องขยับตัวเล็กน้อย เหมือนคำนี้ แทงโดนบางมุมของตัวเอง เขาพึมพำเบาๆ เหมือนผมเลยครับ เวลาเห็นใครคิดไม่เหมือนผม ผมก็หงุดหงิด คิดว่าเขาโง่ แต่ที่จริงผมนี่แหละ หลงว่าตัวเองถูก พี่กันยิ้มบางๆ ทุกคนเคยเป็นขนอง เพราะอัตตาชอบให้เรารู้สึกว่า ฉันดีกว่า ฉันเก่งกว่า เพื่อให้มันอยู่รอด ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะเลยแม้แต่นิดเดียว พระเซนจุ่มนิ้วลงลำธารให้หน่องดู น้ำเป็นคลื่นชั่วครู่ แล้วกลับเรียบอีกครั้ง หน่อง ดูน้ำสิ น้ำไม่เคยบอกว่าคนอื่นขุ่น และไม่เคยบอกว่าตนเองใส มันแค่ใสเพราะธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้น คนตื่นจริงก็เป็นแบบน้ำ ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องชี้ ไม่ต้องพิสูจน์ หน่องถอนหายใจ แต่เป็นลมหายใจแบบโล่งขึ้นเล็กน้อย เหมือนวางของบางอย่างลงจากใจ เขาพูดเบาๆว่า งั้น คนที่ประกาศว่าตัวเองพ้นแล้วกำลังประกาศความหลงของตัวเองต่อหน้าคนทั้งโลก พระเซนตอบทันทีว่า ใช่ เพราะธรรมะไม่ต้องการป้ายชื่อ ไม่ต้องการหิ้ง ไม่ต้องการยศ ไม่ต้องการลาภ มันต้องการแค่ใจที่ยอมรับว่า เรายังมีอะไรในตัวเองที่ต้องเห็นอีกมาก พี่กันเสริมด้วยประโยคคมๆ คนที่รู้ว่าตัวเองยังหลง เริ่มพ้นแล้ว แต่คนที่คิดว่าตัวเองไม่หลง ยังลึกในหลุมของตัวเองค่ะหน่องมองลำธารอีกครั้ง คราวนี้แววตาเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะเขาเก่งขึ้น แต่เพราะเขาเริ่มเห็นความหลงของตัวเอง โดยไม่ต้องปฏิเสธมัน
สายลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไผ่ไหวตามจังหวะธรรมชาติ ราวกับกำลังขับเสียงประกอบให้บทเรียนของวันนี้ นองนั่งกอดเข่า มองไผ่ที่แกว่งไปมา เหมือนคนที่เพิ่งเห็นบางอย่างในใจตัวเองชัดขึ้นกว่าเดิม เขาหันมามองพระเซนแล้วถามสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจ อาจารย์ครับ ทำไมบางคนถึงหลงแบบนั้นได้ลึกขนาดนั้นครับ ทั้งที่เขาก็ปฏิบัติธรรมมาตลอด พูดถึงการตื่นรู้ทุกวัน แต่กลับดูถูกคนอื่น แล้วก็คิดว่าตัวเองสูงกว่า พระเซนหลับตาลงเพียงครู่ ก่อนจะเปิดขึ้นอย่างช้าๆ เพราะการปฏิบัติธรรม สามารถกลายเป็นเครื่องมือของอัตตาได้น้อง อัตตาเป็นสิ่งฉลาดมาก มันสามารถใช้แม้กระทั่งธรรมะ เพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น พี่การพยักหน้า นี่แหละค่ะ ที่อันตรายที่สุด อัตตาในรูปแบบความดี อัตตาในรูปแบบผู้รู้ อัตตาในรูปแบบผู้ตื่น พระเซนเสริม มันไม่ใช่อัตตาแบบคนธรรมดา แต่มันคืออัตตาที่สวมจีวรแห่งธรรมะ อันนี้แหละ ออกยากที่สุด นองนิ่งไป ราวกับโดนเปิดผนังบางอย่างในใจ อาจารย์ครับ งั้นคนแบบนี้ก็ไม่รู้ตัวเลยเหรอครับ พระเซนตอบอย่างหนักแน่น ไม่รู้ เพราะเขาเชื่อว่าเสียงของอัตตา คือเสียงของธรรมะ เขาเชื่อว่าความคิดของเขาถูกต้องที่สุด เขาเชื่อว่าตัวเองตื่นแล้วจริงๆ และเพราะความเชื่อแบบนี้ เขาจึงออกจากความหลงไม่ได้ พี่กันพูดต่อ เวลาคนหลงธรรมะแบบผิดๆ เขามักจะเชื่อว่าตัวเองพิเศษค่ะ พิเศษกว่า ปราดเปรื่องกว่า เห็นลึกกว่า และยิ่งคิดว่าตัวเองพิเศษ ก็ยิ่งห่างไกลความจริง นองถามต่ออย่างจริงจัง แล้วการเห็นความหลงของตัวเอง มันต้องทำยังไงครับ พระเซนยิ้ม ไม่ต้องทำอะไร แค่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองที่สุด ถามตัวเองว่า เมื่อกี้เราตัดสินคนอื่นเพราะธรรมะ หรือเพราะอัตตา ถ้าตอบได้จริง เจ้าจะไม่หลงนาน พระเซนหยิบใบไผ่แห้งขึ้นมา ถือไว้กลางระหว่างทั้งสามคน คนที่หลงว่าตัวเองพ้นแล้ว ก็เหมือนใบไผ่นี้ คิดว่าตนเองตรง แข็งแรง ไม่ผิดอะไร แต่พอโยนลงน้ำ เขาปล่อยใบไผ่ ใบไผ่หมุนคว้างทันที ไม่มีทิศ ไม่มีทาง ก่อนจะโดนน้ำพัดไปอย่างไร้การควบคุม นี่แหละน้อง ความหลงในความรู้สึกว่าตัวเองตื่น มันไม่ได้พาไปไหน มันแค่พัดไปตามความคิดของตัวเองเท่านั้น น่องมองใบไผ่ที่ลอยไปไกล แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจแบบที่ไม่ต้องใช้คำพูด พี่กันพูดสรุปสั้นๆ แต่คมชัด ถ้าใครยังต้องบอกว่าคนอื่นหลง แปลว่าเขายังหลงอยู่ในความคิดของตัวเองค่ะ คนที่เห็นธรรมจริง เขาจะเห็นว่าทุกคนกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน เพียงแค่คนละจังหวะเท่านั้น นองหายใจลึก เหมือนวางบาปบางอย่างที่ไม่ใช่ของตัวเองลงจากหัวใจ และรู้ว่าการดูคนอื่นผิด ก็คือความหลงของตัวเองเช่นกัน
ลมเริ่มอ่อนลง แสงเย็นโรยผ่านลำไผ่เป็นเส้นสีทองบางๆ ทั้งสามคนนั่งนิ่งอยู่ริมลำธาร แต่ในใจของหน่องกลับมีเสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงของความจริงที่เริ่มชัดขึ้น หลังจากได้ฟังคำของพระเซน หน่องพูดเบาๆ แต่จริงกว่าทุกครั้ง อาจารย์ครับ ผมเริ่มรู้สึกว่า เวลาคนดูถูกคนอื่น เพราะคิดว่าตัวเองตื่น นั่นมันเกิดเพราะเขามองไม่เห็นความหลงในใจตัวเองเลยใช่ไหมครับ พระเซนพยักหน้าช้าๆ ใช่น่อง ความหลงที่ลึกที่สุด คือความหลงที่แอบอ้างชื่อธรรมะ เขาหยิบก้อนหินเล็กๆขึ้นมา แล้วปล่อยลงบนพื้นเบาๆ การดูถูกคนอื่น คือการโยนก้อนหินออกไป แต่การไม่เห็นความหลงของตัวเอง คือการซ่อนก้อนหินก้อนใหญ่ไว้ในใจ หนักกว่า ลึกกว่า อันตรายกว่า พี่กันมองหน้าหน่อง ด้วยสายตาอ่อนโยน บางคนคิดว่าตัวเองมีปัญญาเหนือใคร เพราะเขาสามารถจับผิดคนอื่นได้ แต่เขากลับจับไม่ได้ว่า ตัวเองกำลังถูกอัตตาหลอกอยู่ทุกวินาที ลำธารสะท้อนเงาไผ่เหมือนภาพที่เตือนว่า เงาของตนเองมองยากที่สุด หน่องพลิกฝ่ามือมองตัวเอง ราวกับเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็เคยทำแบบเดียวกับที่กำลังพูดถึง เขากลืนน้ำลายก่อนเอ่ยขึ้น เหมือนผมเลยครับ บางทีผมรู้สึกว่าคนอื่นคิดผิด ผมคิดถูก มันก็แอบแอบรู้สึกเหนือกว่า ทั้งที่จริงผมนี่แหละกำลังหลงอยู่ พระเซนหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ไม่ใช่การล้อเลียน แต่เป็นเสียงที่รับรู้ความจริงของมนุษย์ ดีมากน่อง การเห็นความหลงของตัวเอง คือก้าวที่ยากที่สุด เพราะมันเหมือนมองตัวเองในกระจกตอนที่ไม่มีแสงไฟ พอแสงแห่งสติส่องเมื่อไหร่ ทุกอย่างก็ชัด เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงลึก ผู้ที่คิดว่าตัวเองไม่หลง จะพลาดความจริง เพราะพวกเขามองหาความบริสุทธิ์ในตัวเอง แทนที่จะมองหาสิ่งที่ยังไม่บริสุทธิ์ในใจ พี่กันเสริมด้วยความนุ่มนวล ธรรมะไม่ได้ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบค่ะ ธรรมะต้องการให้เราซื่อสัตย์กับความจริงของใจตัวเอง แม้ความจริงนั้นจะเป็นเงาดำที่เราไม่อยากมองก็ตาม น้องหันมามองพระเซน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าเราเริ่มหลงในธรรมะแบบละเอียด พระเซนตอบทันที ดูตรงนี้น่อง ถ้าเจ้าเริ่มรู้สึกว่า ฉันเหนือเขา ฉันรู้กว่าเขา ฉันตื่นกว่าเขา นั่นแหละ เจ้าเริ่มตกหลุมแล้ว เขาชี้ไปที่ลำธาร แม่น้ำไม่เคยบอกตัวเองว่า ไหลถูกทาง มันแค่ไหลตามธรรมชาติของมัน ผู้ตื่นก็เช่นกัน ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องยกตน ไม่ต้องกดใคร เพราะทุกคนกำลังเดินอยู่ตามธรรมชาติของตนเอง ลมเย็นพัดผ่าน เหมือนย้ำคำสอนที่ไม่มีคำใดต้องเพิ่มเติม นองหลับตา รู้สึกว่าหลายอย่างในใจที่เคยแข็ง เริ่มนิ่มลง คลายลง และเห็นชัดขึ้นว่าตัวเองก็เคยหลงแบบเดียวกับคนที่เขาวิพากษ์อยู่ ในความเงียบ เขารู้สึกได้ความจริงบางอย่างที่ไม่ต้องใช้คำสอนอธิบาย ว่าการเห็นความหลงของตัวเอง คือแสงสว่างที่แท้จริงที่สุดในเส้นทางนี้
แสงสุดท้ายของวันเริ่มโรยตัวลง ป่าไผ่ทั้งป่ากลายเป็นสีทองอ่อนๆ สายน้ำไหลเอื่อยราวกับกำลังจดบันทึกบทเรียนของวันนี้ไว้ในความเงียบ
น้องนั่งนิ่งอยู่นาน ราวกับบางอย่างภายในตัวกำลังคลี่ออกอย่างช้าๆ เหมือนปมที่ผูกแน่นมานานเพิ่งคลายตัวลง เขาหันไปมองพระเซน สายตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่สายตาของผู้ฟังคำสอน แต่เป็นสายตาของคนที่เริ่มเห็นตัวเองจริงๆ อาจารย์ครับ ผมเพิ่งเข้าใจเลยว่า การปฏิบัติธรรม มันไม่ได้หมายความว่า เราต้องเก่งกว่าใครหรือรู้มากกว่าใครเลยนะครับ มันเหมือน ยิ่งปฏิบัติ ยิ่งต้องเห็นว่าตัวเองยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ พระเซนพยักหน้าเบาๆ เหมือนกำลังรอคำนี้ทั้งวัน ใช่แล้วน้อง ผู้ที่เดินบนเส้นทางธรรมจริงๆ จะไม่รีบปักธงว่า ฉันถึงแล้ว เพราะเขาเห็นว่า ทุกก้าวที่เดิน คือบทเรียนไม่ใช่ชัยชนะ พี่กันมองไปที่ใบไผ่ที่ร่วงลงน้ำ ลอยช้าๆไปตามกระแสน้ำ ธรรมะไม่ได้ทำให้เราเหนือกว่าใครค่ะ แต่ทำให้เราถ่อมตัวลง เพราะเราเห็นความจริงว่า ใจเรายังมีอะไรให้วางอีกมาก น้องคิดตามแล้วพูดขึ้นอย่างช้าๆ แล้วคนที่ประกาศว่าตัวเองพ้นแล้ว แต่ไปว่าคนอื่นหลง ก็คือเขายังติดในภาพที่ใจตัวเองสร้างใช่ไหมครับ พระเซนตอบทันที ใช่ เขายังไม่เห็นเงาในใจตัวเอง และยิ่งเขาไม่เห็นเงา เขายิ่งคิดว่าเงานั้นเป็นความจริงของคนอื่น พระเซนชี้ไปที่ลำธาร ผิวน้ำสะท้อนผ้าไผ่เป็นเงาที่บิดเบี้ยว แต่เพียงแค่ลมพัดผ่าน เงานั้นก็สั่นและหายรูปร่างทันที หน่อง เงาคือสัญลักษณ์ของความหลง เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับเงา แค่ต้องรู้ว่ามันไม่ใช่ต้นไผ่จริงๆ อย่างเดียวก็พอแล้ว คำนี้ทำให้หน่องยิ้ม ยิ้มแบบที่คนเข้าใจอะไรบางอย่าง แบบที่ไม่ต้องมีเหตุผลมารองรับ เพราะมันเกิดขึ้นที่ใจ ไม่ใช่ที่หัว งั้นสรุปคือ การหลงนี่ไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับพระอาจารย์ พระเซนหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เหมือนใบไผ่ไหวตามลม เบาแต่ลึก เรียบแต่จริง ไม่ผิดเลยน้อง เพราะถ้าไม่หลง เราก็จะไม่รู้ว่าหลงเป็นอย่างไร และจะไม่มีวันพ้นจากมันได้เลย พี่กันพูดปิดท้าย น้ำเสียงนิ่ง ลึกและอบอุ่น คนที่รู้ว่าตัวเองยังมีความหลง กำลังก้าวเข้าใกล้ธรรมะ แต่คนที่เชื่อว่าตัวเองไม่หลง กำลังเดินห่างออกไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว หน่องมองลำธารที่สงบอย่างลึกซึ้ง เหมือนเขากำลังเห็นเงาความหลงของตัวเอง ลอยผ่านไป โดยไม่ต้องผลัก ไม่ต้องยึด แค่เห็นแล้วปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำ ป่าเงียบลง แต่ในความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนในใจเขาว่า ธรรมะ ไม่ใช่การเหนือกว่า แต่คือการมองเห็นตัวเอง อย่างไม่โกหกใจตัวเองอีกต่อไป และประตู อี พี ถัดไป เริ่มเปิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องฝืน